โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ผมกลับมาในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานเกือบเดือนเลยนะครับ ก็พอดีช่วงนี้ผมกำลังซุ่มทำ map อยู่นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น map แนววันพีซทั่วๆไปเลยนะครับ อ่า ก็ map นี้ก็จะชื่อว่า map Level Piece นะครับ ก็ตอนนี้ก็ปล่อย release เป็นทางการแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกโค้ดด้วยนะในคลิปนี้ โอเค ก็เดี๋ยวขอรีวิว map ก่อนแล้วกัน อ่า โอเค ก็เข้ามาก็ให้ทุกคนนะครับ รับตรงนี้ แล้วคุณก็จะได้หมัดมาครับ อ่า รอสักครู่ นี่นะครับ เมื่อคุณกดตรงนี้ปุ๊บ คุณก็จะได้หมัดมานั่นเองนะครับ ตอนนี้เลเวลก็จะตันอยู่ที่พันห้าตามนี้เลยนะครับ ส่วน stat ใน map ผมก็จะอัพได้ตามใจเลยนะ อ่า อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะ อ่า ปกติถ้าเลเวลตันจะได้สี่พันห้านะครับ ก็คืออ่าสี่พันห้าสมมติว่าถ้าคุณไม่ได้อัพเลือดเลยแล้วคุณไปเน้นอย่างเงี้ย ก็อัพได้เหมือนกันเลยนะครับนะ เออ stat จะประมาณมันจะเกินมาหนึ่งนะ เออ อันนี้ช่างมัน <laughs> ก็ถือว่าแถมไปนะครับ เออ มันจะแบบว่าอัพได้อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้ผมไม่ได้จำกัดนะ สามารถอัพได้ตามใจเลย หรือว่าจะแบ่งก็ได้ แบ่งไปอัพเลือดแบ่งมาอัพอะไรบ้างอะแล้วแต่ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เปิบก็ อันนี้ก็จะเป็น map เกาะแรกนะ อันนี้เป็นเกาะเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ set spawn นะ หุ่นแบบนี้ทุกเกาะจะเป็นที่ set spawn นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็น อ่า ที่ขายคาตานะนะ นะครับ คาตานะก็มีไหมไม่มี ลองซื้อเลยปึ๊บ อ่าเฟิบถือดู นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลดาบคาตานะนะ ซึ่งโมเดลในแบบนี้ผมผมปั้นเองหมดเลยนะครับ อ่า ก็ลองใช้ skill ให้ดูนะครับ อันแบบนี้ก็มือถือก็เล่นได้นะ ผมทำ ยู ไอ ทำ จี ยู ไอ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มือถือก็เล่นได้ปกติเลยนะครับปึ๊บอันนี้ skill X เป็นการ slash ไปเมื่อกี้ภาพไม่โหลด skill Z ก็พุ่งไปฟันอย่างนี้นะครับ เออ เป็นคาตานะทั่วไปนะครับ slash แล้วพุ่งฟันนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น map ในการฟาร์มเลเวลนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลย มันจะมีบอกอยู่นะครับลูกศรเกาะเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็ไปนี้แล้วก็วนไปนะครับ วนไปประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่เสกเรือนะครับนี่จะมีเรือเติมแล้วก็เรือฟรีนะนี่โมเดลเรือฟรีเป็นอย่างนี้ ปั้นเองนะครับ เรือเติมก็ปั้นนะครับ อาจจะ remodel ที่หลังนะ อันนี้ผมรู้สึกไม่ถูกใจเท่าไหร่ ปั้นปั้นมาก่อนนะครับ เออ เดี๋ยว remodel ให้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เท่เท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ได้เวลาที่เราจะมาใส่โค้ดกันแล้วล่ะนะครับ อ่า ให้ทุกคนนะครับเกาะแรกแล้วก็นั่งเรือตรงมาเลยนี่จะถึงเกาะนี้นะครับ ส่วนใครที่แบบว่าปรับไม่ได้ปรับภาพสุดแล้วมันไม่เห็น map ก็ใช้ จี พี เอส ได้นะครับ มันจะมีชื่อเกาะอยู่เลย อันนี้เกาะเริ่มต้นก็นู่นครับมันจะชี้ชี้อย่างนี้ครับเป็นลูกศรเนี่ยชี้ไปเกาะเริ่มต้น เกาะนี้ก็จะชื่อว่าเกาะเอ่อเกาะมิดเดิลนะ ถ้าใครอยากมาจากที่อื่นก็เนี่ย กด กดมา ถ้าใครที่ไม่ได้ปรับภาพสูงไม่เห็นเกาะนะครับ เออแล้วก็วิธีปิดก็ จี พี เอส off นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปใส่ โค้ดสุ่มผลกันดีกว่านะครับที่ที่ <coughs> ที่สุ่มผลจะอยู่ที่เกาะนี้นะครับ อ่า โค้ดจะใส่ที่ setting นะครับ อ่า นี่ตรงนี้นะครับ โอเค โค้ดแรกนะครับก็จะอ่า release นะครับ จะเป็นโค้ดที่ชื่อว่า release นั่นเอง ใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย คุณจะได้ตังค์แล้วก็ได้ gem นะ อันนี้ผมก็ gem มันเยอะเกิน <laughs> มันเลยไม่ได้ขึ้นโชว์นะครับ โค้ดแรกจะเป็น release โค้ดที่สองจะเป็น thanks for playing นะครับ thanks for playing นั่นเอง นี่นะครับโค้ดที่สองจะเป็น thanks for playing นะครับกด redeem ไป ตอนนี้ก็มีโค้ดอยู่เท่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะสุ่มผลได้ อ่าหนึ่งผลนะครับ ถ้าที่ผมจำได้นะ จะได้สิบห้า gem แล้วก็สุ่มผลได้เลยครับ นี่ครับ อันนี้เกลือนะ <laughs> ผลต่างๆในเกมก็มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดหกมีหกเจ็ดผลนะครับ ก็ลองสุ่มกันดูนะครับนะ จะมีระดับนะครับ อันนี้เป็นระดับ common โอเค อ่า ก็ในแบบตอนนี้นะครับ ก็จะมีดาบ อ่า โยรุนะครับ โยรุ อ่า โยรุสามารถเติมได้แล้วก็สามารถมาคลิกได้ที่ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไป มันเป็นที่ทะเลทรายนะครับ ที่เกาะนี้ข้างในพีระมิดตรงนี้นะครับ จะมีที่โยรุให้คลิกอยู่นั่นเองนะครับ คลิกไป ถ้าคุณได้ดาบมันจะ reset ตัวละครให้นะครับ เออ มันจะเข้าตัวแล้วก็ reset เอ่อให้เลยนะครับ คุณจะตายนั่นเอง ถ้า AFK ไว้แล้วก็ กลับมาแล้วตัวคุณไปโผล่ที่อื่นก็ตามนั้นนะครับ ที่นี่มี safe zone ให้นะ ไม่ได้โดนฆ่าได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการฟาร์ม gem ใน map นะครับ ก็จะให้ทุกคนไล่ตีบอสเลยครับ มันจะมีบอส บอสอยู่นะครับ บอสทุกตัวใน เอา ระดับเลือด เปิบนี่นะครับ เอ่อเอ้ยเดี๋ยวผมขอ อัพเลือดก่อน เลือดอัพดาบไป อ่าโอเค อ่า บอสนี่นะครับ ถ้าฆ่าบอสก็จะ drop gem drop เอ็กซ์ พี drop berry นะครับ ส่วนบอสที่มันมีแบบว่า item ในการ drop นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดู อย่างเช่นหนวดขาวแล้วกัน บอสที่มัน drop ของนะครับ เออ นี่ พวกบอสที่มี drop ของมันจะมีขึ้นอย่างนี้บอกนะครับ เป็นป้ายนะครับ drop rate ประมาณนี้ อันนี้จะ drop ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองค่าดูจะ drop ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ไม่ drop drop gem นะครับ ส่วนใครที่อยากซื้อ game pass ก็ตรง shop นี่เลยครับ นะ จะมีเรือไวนะครับ แล้วก็โยรุ แล้วก็พวกคูณสองต่างๆ นะครับ game pass ตรงนี้ เวลาซื้อถ้าซื้อถ้าคุณซื้อในเกมไม่ได้ซื้อนอกเกมให้ reset ตัวละครไม่ก็ rejoin ด้วยนะครับ นะ จะได้มี game pass จะได้ติดนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะ ที่เหลือก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวทุกคนใครที่สนใจ map ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ จะมีเซเบอร์ มีเจ้าทะเล มีดาบเจ้าทะเล มีดาบเซเบอร์ มีแชงค์มีดาบซูซุยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีหมัดอิเล็กโตด้วยนะ ก็เดี๋ยวทุกคนลองเข้ามาเล่นกันเองนะครับ อันนี้ก็ผมมา ประกาศว่าเปิด map แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้ผมสอนหาอะไรใน map หรืออยากให้ผมเพิ่มอะไรหรือ เจอ bug อะไรก็สามารถ เข้า Discord เกมมาได้นะครับ แล้วก็มา บอกใน Discord ได้นะครับ Discord ของเกมนะครับ จะมีรางวัลสำหรับคนที่เจอ bug ด้วยนะครับอ่า ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ใครอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม